หายอมไหมอะตั้น
วันนี้ครับ ผมจะมาสอนเรื่อง Pokemon อย่าไปฟังนะครับด้านหลังครับที่เสียงนะครับ
คอยดูวันจันทร์ก็แล้วกัน
มา เล่น Pokemon อืม อ่า อันนี้ครับ Pokemon Emulator นะครับ ภาคมังกรเขียวนะครับที่เขาเรียกตำนานนะครับ เราได้เข้าไปเลยครับ อันนี้เซฟผมนะครับ เข้าไปอันนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับ
มาทีวันจันทร์ตอนหยุดตอนหยุดโรงเรียนนี่
นะครับคุยคุยไปเรื่อยๆครับคุยไปเรื่อยๆครับ
บอกพี่ไปรอหน้าโรงเรียนเลยอะตั้น ลองมาด้วย
คุยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันจะจบนะครับ แล้วก็คุณก็ตั้งชื่อของคุณนะครับ ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อ ผมจะตั้งว่าบอยเฮ้ยผมจะตั้งชื่อ B B A B E นะครับ
ถ้าเขาเรียกถ้าเขาเรียกมาเราก็เรียกได้แล้วตั้น
แล้วก็กดตัวนี้ กดที่ ตกโอเคนะครับ แล้วก็ชื่อจะขึ้นมา แล้วด็อกเตอร์คนนี้จะพูดนะครับ พูดไปเรื่อยๆครับจะกดไปเรื่อยๆแล้วครับ
พี่ไม่ค่อยรับโทรศัพท์ไหม
อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง ตอนนี้เขาอยู่ในนี้นะครับ กดก่อนเลยครับ
หา
ออกไป เดี๋ยวคุณแม่ คุณแม่ของซาโตชิจะมารับนะครับ พอพอดีผมหนัด
รู้ไหม
เรื่อง
ที่คนปีสองใช่ไหม
เรื่อง Pokemon ไม่สักเท่าไหร่
เราเรียกได้อะที่เก่าที่จบปีที่แล้วเทคโนรู้จักเด็กในเทคโน
แต่ว่าผมก็โอเคนะครับ ผมเล่นมาก็ได้นะครับ
แล้วก็ แล้วก็ที่ที่แท้เทคนิคปีสองแล้วก็อาชีวะปีสาม
คุณแม่จะพาเขาไปที่บ้านนะครับ ให้เราเข้าห้องไปนะครับ เขาขึ้นมาข้างบนนะครับ
ลองเรียกดูว่า
แล้วก็ขึ้นเข้ามาที่คุยคอมก่อนครับ นี่ครับ ไปที่ตัว
แล้วจะได้เจอสาวโรงเรียนใหญ่ของภูเก็ตสัตว์
M นะครับ ตัว M ตัว M นะครับเรียกครับครับโทษทีครับโทษทีครับ ตัว M นะครับ ตัว M กดเข้าไปครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ตัว M
บอก ก๊อฟบอกก๊อฟก๊อฟไม่มีพวกแต่มีน้ามีพ่อวะ
แล้วก็กดที่นี้นะครับ แล้วไม่ใช่ครับ กดที่ W ครับแล้วจะมีอันนี้หนึ่งอันครับ
ไอ้คนที่ช่วยอยู่แล้วไอ้ก๊อฟก็ช่วยอยู่แล้ว
กด กด Z เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ที่คอมพิวเตอร์ ก็เดินมาทางนี้เลยครับ แล้วกดตกลง เอ้ย แล้วก็กด X นะครับออก
แล้วให้ก๊อฟดูแล้วก๊อฟแล้ว
มาที่
ก็บอกว่านี่แม่เด็กโรงเรียนไหนวะแล้วก็บอก
มาที่นาฬิกานะครับ
แล้ว บอกกูถ้าวันไหนมึงไปกระทืบมันมึงบอกกูกัน
ตั้งเวลานะครับ ตอนนี้ก็ตีสิบ
ลองเข้ามาดูเจอสาวโรงเรียนดังของภูเก็ตไอ้สัตว์เอ้ย
ตีสิบ สิบเอ็ดนาทีนะครับ ผมจะตั้ง
ลองเข้ามาดูอยากเจอหลัง
เฮ้ย ไม่ใช่ตีสิบไอ้สัส ผมจะตั้ง
ถ้ามันเรียกมาตัวตัวก็ได้เหรอเดี๋ยว
ผมจะตั้งครั้งนี้นะครับ แล้วก็กด เย็นนะครับ แล้วคุณแม่จะมานะครับ แล้วพาเราไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านล่างกันแล้ว ลงมาแล้ว
บอกมันมาตัวตัวก็ได้เว้ย
แล้วเราก็ไปหาแม่นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ
ฮะ
จนมันหายจนแม่ไปนั่งนะครับ แล้วก็ออกมา
วาง
แล้วก็ไปบ้านข้างๆบ้านนะครับ
บอกมันมาตัวตัวก็ได้เอาเว้ย
ข้างๆบ้านเข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยครับ
นั่นแหละไอ้กุ๊กอะไรเรื่องอะไรนั่นแหละ
แล้ว แม่ของ อ่าผู้หญิงนะครับที่อยู่ในเรื่องโปเกมอนนะครับ
มาตัวตัวก็ได้ไหม
จะมาแล้วเราก็เข้าไปในห้องเขาครับ เดี๋ยวครับผมปรับกล้องแล้วเดี๋ยวครับ เข้าไปคุยกับ Pokemon นะครับ แล้วเขาจะมาทันทีครับ
ลองเรียกแม่มารอก่อนเนี่ยเขาบอกมาตัวตัว
ที่เขาใช้ลูกเจี๊ยบไฟนะครับ กดไปเลยครับ
ถ้ามัน ถ้ามันถ้ามันเรียกมาด้วยอะ
เข้าไปนั่งที่คอมเราก็ออกไปบ้านด็อกเตอร์นะครับ บ้านด็อกเตอร์ ลงมาเลยครับ ลงมาเลย
ถ้าพรุ่งนี้มันมา
นี่บ้านบ้านด็อกเตอร์
วาง
ก็ไม่ไกลจากนี่นะครับ มาจากนี้
เออวันจันทร์ไอ้ที่หมอนั่นแล้ว
แล้วก็มานี่ครับ
ถ้าเกิดวันจันทร์มันมา
ไอ้เหี้ย แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียว แสงครับพอดีครับโทษทีครับแสง
ฮะ
โอเคครับ ไปคุยกับด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์
เดี๋ยวไม่อยากยอมเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ผม โทษทีครับโทษทีผมผิดครับผมผิด
เออ
มาทางนี้ครับ มาทางนี้
เออ
เข้าไปในป่าครับ เข้าไปในป่า คุยกับคนนี้ครับ
เออ
แล้วเราจะไปช่วยด็อกเตอร์ครับ
วางดูวางสายยัง
ด็อกเตอร์กำลังถูกหมากัดอยู่นะครับ ดูครับดูครับ ถูกหมากัดอยู่ครับ
โทรหน่อยดิ
แล้วให้ด็อกเตอร์บอกว่าให้เอา Pokemon ในนี้นะครับ
ทำไมอะ
เนี่ยครับในนี้ครับ
วางเร็วอัน
แล้วก็ตัวนี้คือตัวใบไม้ครับ
หายอมไหมไหม
ตัวนี้คือตัวไฟนะครับ ตัวนี้คือตัวน้ำครับ
ลองเรียกมาไอ้สัตว์ลองเรียกมา
คุณจะเอาตัวไหนก็เรื่องของคุณนะครับ แต่ว่าผมก็ ผมก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนนะครับ ขอตัวใบ ตัวน้ำก็เล่นแล้ว ผมขอใบไม้แล้วกันนะครับ เลือกเลยนะครับ เดี๋ยวมานะครับ มันก็อยู่ก็ ประมาณกับ ประมาณเวลห้าเอาเวลสองนะครับเวลสอง แล้วก็กดเลยครับ
เอา
หัวคลิกครับหัวคลิก
มันจะเรียกมาก่อนเนาะ เรียกเรียกลูกพี่เองก็ชู้ร้านเลยเนาะ
ใช้ท่าแรกเลย
แม่ เดี๋ยวยังก็กลัวไอ้สัตว์เนี่ย
อย่าเสียงดังไอสัตว์กูเล่นเกมอยู่ ตอนนี้ก็เหลือครึ่งหลอดนะครับ
โอ้
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด อีเหี้ย แป๊บนึงครับแป๊บนึง
มาแล้ว
เออ ไปนอนไปอยู่ห้องนอนไปมัน เราก็สู้ต่อเลยนะครับ ผมจะไม่พูดอะไรมากนะครับ นะครับ เขาก็จะพาเราไปที่ด็อกเตอร์นะครับ ก็ คุยกับเขาเรียบร้อยนะครับ เขาเขาจะให้โปเกเด็กไหมเออเดี๋ยวเขาจะ ให้ตั้งชื่อนะครับ คุณก็ตั้งตั้งอะไรก็ได้ครับ ตั้งชื่อชีแล้วกันครับ มาเลยครับ ลงมาลงมา ดูก่อนครับ ไปที่ บี อี จี ครับ บ้า อ๋อยังไม่ได้ครับ ตามผมมาครับ เดินตามผมเรื่อยๆแล้วครับ จะจะเมาส์เมาส์ เอาในนี้ก็จะมี ก็ประมาณสักเวลสองเวลสามนะครับเวลสี่นะครับ ก็มีตัวนี้แล้วก็ ตัวหมานะครับ เดินระวังระวังกันหน่อยนะครับ แล้วก็เข้าไปในนี้นะครับ ไปคุยอันนี้คือที่ซื้อของขายของนะครับ เนี่ยครับไปคุยกับอันนี้นะครับ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเรามาเยือนก่อนครับเยือนเยือน อยู่ก็เวลาตายก็มันจะ สู้ในนี้นะครับ รักษา Pokemon ให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ครับผมขอไปเก็บเวลสัก เอาไอ้ได้สักประมาณเวลสิบเวลสิบเอ็ดก็ได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เจอกันเลยครับผมก็ได้เก็บเวล แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ได้แค่เวลเจ็ดนะครับ เวลเจ็ด ก็ใบไม้ ตัวนี้ก็คือชื่ออะไรแล้วว่าเดี๋ยวผมขอแลก อ๋อแลกไม่ได้ทีนะครับแป๊บเดียวครับ เราก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปสู้กับตัวผู้หญิงที่เราเข้าไปในบ้านเขานะครับ เขาจะใช้ตัวลูกเจี๊ยบนะครับ ถ้าเราใช้ใบไม้เขาจะใช้ลูกเจี๊ยบ นะครับถ้าเราถ้าเราใช้น้ำเขาจะใช้ใบไม้นะครับ มันก็สลับกันนะครับแพ้ท่าไหนก็มันก็จะเอาท่าที่ชนะกว่านะครับเขาก็อยู่ประมาณสักเวลสิบนะครับ กดสู้เขาเลยนะครับ กดเลยนะครับ นั่นนะครับอ๋อเขาอยู่เวลห้าครับเรา ท่าของผมก็คือท่าตัวนี้ท่าที่สามก็คือท่าดูดเลือดนะครับ ท่านี้ก็ใช้ได้นะครับ กับตัวที่ผมชอบตัวที่ผมเล่นนี่นะ ของเก่านะครับ สู้มาครับเรื่อยๆเลยครับสู้จนชนะนะครับ ชนะแล้วครับโอ้โห เรื่องนี้มันง่ายง่ายนะครับ โอเคครับ ชนะครับเวลแปดนะครับ ไม่ต้องห่วงครับตอนนี้เขายังจิบ จิบใจครับเดี๋ยวตอนหลังๆเขาก็จะเริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะ พาเราไปบ้านด็อกเตอร์นะครับ วิ่งลงมาด้านล่างเลยนะครับ นี่ครับ เขาจะก็วิ่งไปเลยนะครับชิ่งครับชิ่ง แล้วก็ลงมาเรื่อยๆครับ เข้าไปในบ้านด็อกเตอร์นะครับที่ผม เข้าทีแรกนะครับแล้วก็คุยกับด็อกเตอร์ครับ เขาจะให้โปเกเด็กมาครับแล้วก็ลูกบอลห้าลูกนะครับ ได้แล้วครับ ไม่เชื่อก็กดที่ บี อี จี นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่กระเป๋าครับ นี่ครับ Pokemon ห้าลูกครับ นี่ครับ Pokemon ห้าลูก หน้าตาก็ดั้งเดิมนะครับ ก็ทีละตอนนี้ก็ผมก็ กล้องอยู่กับแม่นะครับ กล้องอยู่กับพ่อนะครับ ผมก็ใช้กล้องในโทรศัพท์ก่อนนะครับ ผมก็จะเทียบที่ มันติดติดขัดขัดเลยนะครับ โอเคครับ เอาละครับ ขึ้นไปครับ แม่จะให้รองเท้าเร็วนะครับ บูทครับ รองเท้าบูทนะครับ เท้าวิ่งเร็วครับ กด X นะครับ มันจะวิ่งเร็วครับอันนี้ครับ
กินข้าวกันหรือยัง
มึงจ่ายได้มึงไง
อร่อยไหม
เดี๋ยวมึงได้มานัด video
ต่อเลยครับเมื่อกี้ผมขอโทษทีครับ ก็เราเมื่อกี้ตอนแรก ถ้าคนไหนที่มันจะมีผู้ชายแว่นนี้นะครับ ยืนอยู่นี่ครับขวางทางไม่ให้เราไปตอนนี้เราไปแล้ว ก็เดี๋ยวไปนานๆครับตัวเด็กนี่ก็คือสำคัญเลยนะครับ ที่เราที่จะมาเก็บเวลกันนะครับ ก็สู้กับเด็กเลยครับ เรื่อยๆครับจะเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับ เด็กนี่ก็ประมาณสักเวลห้านะครับ ผมใช้ท่านี้ครับชุบชีวิตครับผมไม่ต้องไปครับ ไปนะครับจากสิบสามนะครับก็ดูนะครับ ดูไว้นะครับ นะครับสิบหกเลยครับน่าเลยครับ ถ้า เอ็ก พี ก็ห้าสิบแปดนะครับ เดินมาครับเดินมาเดินมา จะมีคนนี้นะครับ สู้เทรนเนอร์ทุกคนเลยนะครับได้ประสบการณ์ Pokemon นะครับ ได้แต่ว่าอย่าให้ Pokemon ตายมากนะครับ มันจะไม่มีความเชื่อนะครับ ความเชื่อมันจะลดลงนะครับ อันนี้ผมยังไม่ตายทีนะครับ เวลเก้าแล้วนะผมเวลเก้า พวกนี้ยังกระจอกนะครับเดี๋ยวเราจะไปจับตัวนกนะครับที่พระเอกได้นะครับในภาคนี้นะครับ ต่อเลยครับ โทษทีครับโทษทีครับผิดครับผิด ถ้าเราไม่สู้เราก็กดอันที่สี่นะครับ R R U N นะครับ นี่เราสู้คนนี้อีกรอบนึงครับ ถ้าแบบนี้มันจะเห่าครับถ้าเห่า มันจะเปลี่ยนเราได้พอดีผมมีอยู่ตัวเดียวนะครับ คุณจะจับเนี่ยครับตัวนกเนี่ยครับที่ผมจะจับตัวที่ตัวที่สองนะครับ ตัวเนี้ยครับ เวลสิบแล้วนะครับผมได้ท่าใหม่ท่านึงครับ อ๋อเก็บเบอร์รี่กันนะครับเบอร์รี่จะสำคัญมากครับช่วงหลังนะครับ แล้วจะมีที่ปลูกเบอร์รี่กันนะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็จะสู้กันนะครับ สู้มันแม่งเลย ตัวนี้ผมก็จะจับนะครับไม่รู้จับดีไหมนะครับตัวนี้ผมก็เล็งไว้อยู่นะครับช่วงหลังๆนะครับ ผมจะมาเอาครับ มาเนี่ยนะครับ ใบไม้มันจะมีท่าดูดเลือดนะครับธาตุธาตุใบไม้ ผมก็ดูดกลับเลยครับไม่ต้องซีเรียสครับ มันก็ตายนะครับ ได้ อี พี ก็ห้าสิบห้านะครับ เกือบจะเวลสิบเอ็ดแล้วนะครับลงมาด้านล่างครับมาเก็บ นี่ครับ ลูกบอลครับ ตรงมาเลยครับ รักษา Pokemon ก่อนนะครับ อันนี้คือที่ขายของครับที่ผมบอกใน เมื่อกี้นะครับอันนี้ครับ B U Y ครับเข้าไปครับมันจะมี Pokemon นะครับ นี่ครับ Pokemon ลูกบอลเนี่ยครับ ลูกละสองร้อยบาท อันนี้ที่เพิ่มเลือดครับยี่สิบนะครับนี่ครับ นี่ครับตรงเนี้ยที่มือผมนะครับ นี่ครับตรงเนี้ยยี่สิบเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลยไป
จบก่อนนะครับ ที่เซฟ